สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะ มาเจอกับเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะเปรี้ยวอยู่ที่ทำงานนะคะตอนนี้เปรี้ยวก็แอบเอาเวลาพักส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะคะมาทำวิดีโอเพราะว่าเปรี้ยวไม่ค่อยมีเวลาเลยแต่ว่าเวลาที่ช่วงที่เปรี้ยวมีเวลาเปรี้ยวก็ทำวิดีโอเยอะๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังและรับชมเปรี้ยวสำหรับท่านทั้ง393คนประมาณนั้นนะคะเกือบ400ท่านเนี่ยเปรี้ยวขอขอบคุณมากๆเลยนะคะภายในระยะเวลาแค่2เดือนนะคะเข้า2เดือนแล้วจากเดือนพฤศจิกาแล้วก็นี่เดือนธันวาอยู่ในช่วงวันที่เพิ่งต้นเดือนเองอะ่ะ เป็นอะไรที่ยอดผู้ติดตามเปรี้ยวเพิ่มขึ้นเยอะมากทุกอาทิตย์นะคะเปรี้ยวขอขอบคุณมากๆนะคะ บางท่านนะคะที่เปรี้ยวไปช้าเปรี้ยวต้องขออภัยด้วยบางครั้งเปรี้ยวลืมนะคะใครที่เข้ามาบ่อยๆอย่างเงี้ยเปรี้ยวก็จะเข้าไปส่องให้นะคะ บางคนจะช้าหน่อยอะค่ะแต่ว่าเปรี้ยวจะพยายามนะคะสำหรับเพื่อนใหม่นะคะต้องขออภัยด้วยเพื่อนใหม่นะคะ เราจะไปช้าหน่อยนะคะแต่ว่าเราจะพยายามไปนะคะเพื่อให้ความมั่นคงนะคะอันนี้เข้าใจตรงกันนะคะหลังจากนั้น ถ้าเราเริ่มเป็นเพื่อนกันแล้วอาจจะไปเริ่มดูให้บ่อยๆขึ้นนะคะ <laughs> โอเคค่ะก่อนอื่นเลยมาดูนะคะว่าวันนี้เปรี้ยวจะพูดเกี่ยวกับอะไรนะคะวิดีโอของเปรี้ยวนะคะจะมีทั้งมีประโยชน์บ้างซีเรียสบ้างอะไรบ้าง โอเคค่ะหลากหลายเพราะว่ามันคือตัวสไตล์ของเปรี้ยวตัวตนของเปรี้ยวนั่นเองนะคะบางอาทิตย์เราไปพบเจออะไรมาเราไปทำอะไรมาเราก็อยากจะมาแบ่งมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์ให้เรามองไว้ให้เราเรียนรู้ไว้ค่ะไม่เสียหาย อะไรที่เรารู้สึกเราฟังแล้วเราไม่สบายใจเราก็ไม่ต้องฟังนะคะ โอเคค่ะเราจะมาพูดถึง เปรี้ยวได้อะไรบ้างนะคะที่เปรี้ยวอยู่ในประเทศสวีเดนในต่างแดนเนี่ย ตั้งแต่เปรี้ยวมาเรียนรู้ครั้งแรกเลยนะคะที่เปรี้ยวเคยบอกไปเปรี้ยวมาเหยียบประเทศนี้ครั้งแรกตอนเปรี้ยวอายุ20ค่ะ พวกเปรี้ยวและก็ครอบครัวของเปรี้ยวมาทำงานสวนทำงานเกษตรกรนะคะพวกเรามาทำเกษตรกรนะคะแล้วคุณพ่อของเปรี้ยวน้องชายของเปรี้ยวและญาติพี่น้องของเปรี้ยวทั้งหมด6คนค่ะพวกเรามา6คนนะคะมาทำงานช่วงหน้าร้อน คลิปก่อนๆที่เปรี้ยวเคยเล่าถึงเนาะ นั่นแหละค่ะแล้วคุณพ่อของเปรี้ยวมาทำแค่3ปีในช่วงหน้าร้อนนะคะตอนนี้คุณพ่อของเปรี้ยวก็อยู่ที่เมืองไทยแต่คุณพ่อของเปรี้ยวพออายุครบ65พ่อก็ได้เงินเกษียณค่ะเห็นไหมคะการทำงานที่เสียภาษีอย่างถูกต้องนะคะต่อให้คุณไปอยู่ที่ไหนก็ตามคุณไม่ได้อยู่ประเทศนี้แล้วเขาก็จะไปตามสืบหาประวัติเราคุณพ่อก็จะได้ซองสีส้มไปก่อนเลยแจ้งล่วงหน้าเมื่อหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ให้ติดต่อว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ไหมคุณอยู่ไหนบลาบลาบลาก็ไม่มีการตอบรับอะไร ทีนี้เขาก็เลยส่งไปอีกค่ะเมื่อเดือนที่แล้วค่ะคุณพ่อได้ซองให้ไปรับเงินนะคะแต่ก็จะต้องมีการติดต่อการอะไรมากมายนั่นเองนะคะเห็นไหมคะว่าประเทศสวีเดนดีแค่ไหนถ้าเราทำงานเสียภาษีนะคะเขาไม่โกงนะคะอ๋อนี่แล้วก็ต่อไปนะคะ การต่อสู้กับอากาศเปียวมาอยู่ครั้งแรกเลยเพื่อนๆตอนที่เปียวมาตอนเปียวเป็นวัยรุ่นเนาะพวกเรามาทำงานกันตอนเปียวอายุ20เปียวมาครั้งแรกเลยหน้าร้อนอากาศดีค่ะเปียวชอบสะอาดบริสุทธิ์มองไปทางไหนเขียวขจีสัตว์ก็จะกระโดดออกมาเด้ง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 กวางอะค่ะกวางกระต่าย มีแม้กระทั่ง อะไรนะคะตอนกลางคืนมีแม้กระทั่งพวก หมีค่ะหมีมีหมีด้วยนะหมีออกสีขาวๆเทาๆออกมาเพราะเมื่อก่อนพวกเปียวอยู่ทางป่านะคะป่าเขาอุดมสมบูรณ์มากแล้วก็จะมีสัตว์ ที่เหมือนวัวนะคะเหมือนวัวแล้วก็มีเขาควายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างนั้นแหละพวกเปียวเคยไปเก็บเห็ดในป่ากับน้าสาวนะคะก็จะเห็น เวลา ก็จะเห็นสัตว์อะไรมากมายนะคะนั่นแหละก็จะมาเล่าคร่าวๆแล้วก็จะมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็การต่อสู้กับอากาศตอนช่วงหน้าหนาวเป็นยังไงรู้ไหมคะหลังจากที่เปรี้ยวมาอยู่ที่นี่ช่วงหน้าหนาว เพื่อนๆครั้งแรกที่เปรี้ยวเห็นหิมะอ่ะเปรี้ยวตกใจอ่ะไปถอดเสื้อเลยจ้าแล้วก็กระโดดลงไปแล้วก็ทำท่าอย่างเงี้ยเหมือนแบบ เราเล่นในน้ำน่ะแต่จริงๆแล้วแบบว่ามันไม่ใช่น้ำเหมือนเนาะ ไปเล่นอยู่งั้นนานมากเลยค่ะเพื่อนๆแล้วเปรี้ยวก็เอาหิมะเนี่ยค่ะมาใส่มือกำค่ะถ้าหิมะที่แบบว่าเบาๆหน่อยนะคะแบบว่าเขาปลิวลงมาอย่างนั้นอย่างนั้นจะกำไม่ค่อยอยู่เพราะว่าเขาเบาเกินแต่ถ้าเริ่มมีน้ำแบบว่าเหมือนฝนผสมนิดๆหรือว่า เขาตกลงมาเยอะแล้วอะค่ะ เขาก็จะปั้นง่ายหน่อยปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็ทำเป็น กลมๆขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นถ้ำอะค่ะแล้วก็เอาไฟเข้าไปจุดข้างในจะดูแบบว่า mysigt มากค่ะ mysigt หมายถึงอบอุ่นดูอบอุ่นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ การต่อสู้กับอากาศแล้วใช่ไหมคะอากาศหนาวแรกๆอะมันสนุกค่ะเพื่อนๆตอนเราเป็นเด็กน้อยเนาะมันก็สนุกมันก็รื่นเริงแต่พอเราอยู่ไปนานๆนะคะอันนี้พูดตามที่เปี้ยวเจอเองนะ เราเปี้ยวชอบใส่พวกเสื้อผ้าที่เปี้ยวมาจากเมืองไทยใช่ไหมคะมันจะเป็นเอวลอยแจ็คเก็ตมันก็จะเป็นสั้นๆประมาณนี้ใช่ไหมคะแจ็คเก็ตเพราะว่าอากาศบ้านเรามันเป็นอากาศเมืองร้อนดังนั้นเสื้อผ้าของเราก็ต้องเหมาะกับอากาศเมืองร้อนนะคะมันก็จะเปิดแขนนิดหน่อยมันก็เสื้อมันก็จะแบบ เอวลอยนิดหน่อยมันก็น่ารักอ่ะนะในหน้าร้อนแต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าอากาศที่เนี่ยถึงจะเป็นหน้าร้อนก็ตามนะคะ ใน ทางที่เขาประเทศของเขาค่ะเป็นเมืองหนาว แล้วทีเนี้ยคนที่ไม่ใส่เสื้อผ้าแบบว่าไม่รัดกุมหรือว่า ไม่ป้องกันลมเนี่ยพออายุเริ่มขึ้นมีอายุเริ่มมากขึ้นนะคะจะมีปัญหาเกี่ยวกับข้อค่ะ ข้อตรงนี้นะคะมือเหมือนกันนะคะดังนั้นอะที่เปียวทำอาชีพอะทำอาชีพสวนทำอาชีพไร่น่ะเปียวถึงเปลี่ยนไปอะค่ะเพราะว่า การที่เราใช้ร่างกายของเราทำงานหนักๆนะจนนานจนเกินไปแล้วไปอยู่ข้างนอกค่ะ เจอลมเจอแดดเจอหิมะเจอน้ำฝนแบบ ที่ผสมกันกับ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่หิมะอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ โอ้ยจำไม่ได้แล้วอ่ะ ฝนที่มีก้อนก้อนตกลงมาค่ะเหมือนน้ำแข็งลูกเห็บใช่ใช่นั่นแหละค่ะมีลูกเห็บตกลงมาด้วยเปี้ยวยังเคยหยิบลูกเห็บตอนที่เปี้ยวทำงานใช่ไหมหยิบลูกเห็บมาชิมอ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ กรุณาติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้กันเสมอนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ สวัสดีนะคะ